กระเทียมจะปอกแบบไหนปอกให้ได้ง่ายมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นกลีบเล็ก ไม่ว่าจะเป็นกลีบใหญ่ค่ะ วันนี้มาดูวิธีการปอกกระเทียมแบบง่ายๆที่นำมาฝากเพื่อนๆ ก็คือกระเทียมใช้เป็นกระเทียมจีนนะ หรือว่าจะใช้เป็นกระเทียมไทยก็ได้ขั้นตอนแรกเลย ให้เราแยกกระเทียมออกเป็นกลีบๆก่อนค่ะ วิธีการที่เราปอกทั่วๆไป ก็จะใช้มือแยกแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆแกะแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเสียเวลาเสียเวลามากเลย กว่าจะได้หนึ่งกลีบ และแถมยังมีติดอยู่อีกกว่าจะแกะออกมาเนี่ยแสนยากเย็นค่ะ วันนี้มีวิธีแล้วก็เคล็ดลับดีๆมาบอกกันค่ะ เริ่มด้วยอย่างแรกเลยค่ะ กระเทียมเนี่ยที่เป็นกระเทียมจีนนะ ให้เราแกะเป็นกลีบๆแยกออกมาเป็นกลีบๆก่อนค่ะ จะมีเยอะหรือว่าจะมีน้อยก็ให้แยกออกค่ะ สำหรับคนที่ใช้กระเทียมในปริมาณที่เยอะๆก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้แอดมินก็กำลังจะแยกกระเทียมออกให้เป็นกลีบๆแบบนี้ เสร็จแล้วแอดมินก็จะนำไปใส่ที่ภาชนะ แล้วก็จะนำไปใส่ที่ช่องแช่แข็งหรือว่าช่องฟรีซค่ะ แช่อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีค่ะ ก่อนที่จะถึง ยี่สิบ นาทีก็มาเตรียมเป็นน้ำเปล่าไว้ค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อครบแล้ว ยี่สิบ นาทีแอดมินก็จะนำกระเทียมมานะ เดี๋ยวมาดูต่อไปค่ะ ก็ให้เราเตรียมมีด ให้เรานำมีดมาหั่นตรงหัวกระเทียมตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็นำไปแช่น้ำเลย ง่ายๆเลยค่ะ แค่หั่นแค่หัวกระเทียมตัดออกไปแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นกลีบเล็กหรือว่ากลีบใหญ่นะคะ ก็สามารถที่จะทำได้เลยค่ะ กระเทียมจีนกระเทียมไทยได้หมดเลย จากนั้นก็จะแช่น้ำแบบนี้ใช้เวลาอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้ก็แช่ครบแล้วนะคะ สิบห้า นาทีก็จะแกะออกมาง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แต่แอดมินก็แกะไปบ้างแล้วบางส่วนนะคะ ตอนนี้ก็จะแกะมาให้เพื่อนๆได้รับชม ก็คือใช้แค่มือเท่านั้นค่ะ แกะแล้วก็แยกออกได้ง่ายๆแบบนี้เลย วิธีการก็คือใช้แค่มือเท่านั้น ไม่ต้องใช้มีด ไม่ต้องใช้อะไรต่างๆนะคะ ใช้แค่นิ้วมือเรานะคะ แค่ดึงกลีบออกมา มันก็จะหลุดออกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วที่มีเยื่อใยนะคะ ที่ติดอยู่ตรงกลีบก็ไม่มีติดเลย แกะออกมาง่ายแบบนี้เลยค่ะ วิธีการปอกกระเทียมหรือว่าแกะเปลือกกระเทียมมีหลายแบบมากๆเลย แต่ในส่วนของไอ้มินนะคะ ไอ้มินชอบที่จะทำแบบนี้มากกว่า เพราะว่าแกะง่ายๆสบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูชัดๆอีกหนึ่งนะคะ นี่เลยแกะง่ายๆแบบนี้เลยออกมาค่ะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้ว ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า และวันนี้ต้องขอตัวไปแล้ว สวัสดีค่ะ